ดูที่ตากแดดไว้แต่เช้าแล้ว
โอ้โห หลังจากที่เราเอาไปตากแดดนะคะ
นี่เย็นแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันดิเฮ้ยแต่วันนี้แดดไม่ค่อยมีเลยอะ
มันเกี่ยวปะวะเดี๋ยวลองดู
ไม่รู้ลองจับดูดิมันนี่มา
เฮ้ย เนี่ย
อุ้ยเด้งเลย
แข็งกว่าเก่าอีก
ใช่หรือ
เดี๋ยวลองแกะให้ดู
มันอาจจะแดดแม่นี่เปล่า
แกะอยู่
วันนี้มันคืมวันนี้มันคืม
นี่
อุ้ย ดูดิ
ดูดิมันเนี่ยมันเป็นข้อพงข้อพับแต่เติมลมถามว่าเติมลมได้ไหมเติมได้นะครับแต่นานๆเนี่ยมันก็ เติมไว้สักพักหนึ่งสักปุ๊บมันก็จะเหมือนระเบิดเวลาตุ้ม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 ผมเคยลองแล้ว
ใช่เหรออือหือ
นะครับ ใครมีวิธีไหนนะครับที่จะให้มันกลับมาใช้ได้นะครับแจ้งมาดีกว่าเดี๋ยวผมลองทำดู
โอ้โห
เพราะตอนนี้ของเยอะมากนะครับใครมีวิธีไหนบางคนเฮ้ยมีคนบอกว่าให้ข้าไปนึ่ง
มา ใช่หรือ นึ่งเอาไอน้ำเข้าไปแทรกไปในยาง
เอาไอ้น้ำเข้าไปให้มันนุ่ม
เออแล้วมันก็สุก
ได้ปะวะ ใช่หรือ
เออไม่รู้เหมือนกัน
บางคนบอกว่าเอาไปต้ม
ไงโอ้โหไปกันใหญ่แล้วลูกค้าเอ้ย
ไม่รู้ ไปกันใหญ่นะครับเดี๋ยวลองดูใครเสนอลองพิมพ์กันมานะครับว่าทำอะไร
ที่บ้านเผาอย่างเดียว <laughs> เชื้อไฟอย่างเดียวลูกค้า
ได้ครับใครเอาไปทำอะไรได้จัดไป
จัดไปครับ
ใครมีวิธีจัดมานะครับเดี๋ยวทำให้